ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพิ่งกลับมาจากกินข้าวนะครับ เหนื่อยมากง่วง คนลุกครับปู่เอ้ย <laughs> ทำไมไม่ชินล่ะครับ แค่วันนี้OhmKritสร้าง broadcast channel ลงรูปลง TikTok ไลฟ์ด้วย โอ้โห คนที่ตามมา นานแล้วก็คงจะไม่ชินจริงๆ <laughs> วันนี้ทำหมดเลยนะครับผม คอนเทนต์เยอะมาก เล่นทวิตด้วย โอ้ทำทุกอย่างจริงๆช่วงนี้active สุดๆนะครับ ทุกคนถ้าเรา ถ้าเราเปิดเพลงไปด้วยในไลฟ์มันจะตัดปะ <laughs> ไลฟ์จะโดนตัดไหมไลฟ์จะบินไหม Amazing Thailand อืม อืม ก็ไม่ขนาดนั้นก็ ไม่ได้หายไปจากการไลฟ์บ่อยขนาดนั้นซะหน่อย ปกติเปล่า <laughs> เออแต่ว่า แต่ว่าไม่ได้พาจิมมี่มาไลฟ์ด้วยนะครับ จริงๆชวนแล้วแต่ว่า ฮีหลับปุ๋ยไปแล้วครับ จิมมี่หลับไปแล้ว คนอะไรนอนสองทุ่มวะ สองทุ่มมันทุกคนสองทุ่มผมยังไม่ถึงบ้านเลย อืม ก็เลยแบบเอาไปวันอื่นก็ได้จิมมี่ อืม อืม เขาเป็นเด็กอนามัยนะครับผมส่วนโอมก็นอนตีสามไปเลย ยิ่งพรุ่งนี้ไม่มีงานอีกหลับ แบบ นอนเช้าเลยอะไรกัน จะเล่นเกมนะครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับผม ก็ ก็ ก็เข้า broadcast channel ได้นะครับ เพิ่งสร้างวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ เข้า broadcast channel ของ OhmKrit ด้วยนะครับ Life of a Puppy นะครับผมชีวิตของหมาเด็กนะครับผมหมาเล็กอืม ก็ใน broadcast ก็จะ มาอัปเดตบ่อยๆนะครับผมเผื่ออันไหนที่แบบ ไม่อยาก ขี้เกียจลง story อะไรเงี้ยก็จะได้แบบส่งไปในแชทที่เดียวเนาะอืม เพื่อแบบส่งพลงส่งเพลงส่งท้องฟ้าให้ดูอะไรเงี้ยครับแบบแบบ มาคุยกันนะครับผม แต่เราไม่ได้เปิดให้คุยด้วยนี่หว่า นั่นแหละเป็นการสื่อสารทางเดียวแล้วกันนะครับ one way communication อืม <laughs> อะไรอ่ะ เล่นเกมอะไรอ่ะช่วงนี้ช่วงนี้เล่น Apex Legends นะครับผมก็ ติดเกมมากเลยนะครับเลิกเล่น Valorant แล้วไปเล่น Apex Legends แทน สนุกกว่ามาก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 อืม เนี่ยเดี๋ยวล้างหน้าอาบน้ำก็จะไปเล่นเกมต่อนะครับผมก็น่าจะเล่นยาวๆเลย <laughs> ใช้อะไรเนี่ยหน้าใสมาก คิดว่าน่าจะเป็นรองพื้นของ <laughs> Makeup Artist นะครับผมเอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นก็ ก็ใช้ปกตินะครับผมใช้ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ใช้ moisturizer ที่ ที่แบบเหมาะกับหน้าเรานะครับผม อืม เล่นเกมด้วย มาเล่นด้วยกันสิครับอุ้ยอยาก cast เกมให้ดูเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ทำยังไงอ่ะ คืออยากอยาก cast ให้แบบเห็นหน้าตัวเองด้วยแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีกล้อง เออเพราะว่าโน้ตบุ๊กที่อมเล่นเกมมันมันไม่มีกล้องอ่ะทุกคน อืมแล้วก็แบบต่อจออีกยุ่งยากยากมาก อืม ง่วงอ่ะ <laughs> ง่วงอยากนอนแต่ก็อยากเล่นเกมอืม เออแล้วก็วันอาทิตย์นี้ จะได้เห็นOhmKritร้องเพลงแล้ว ทุกคนจะได้ฟังเสียงโอมร้องเพลงแล้วนะครับกับการทำ showcase สุดท้ายเป็น Final Show ของรายการ ดี เอ็ม ดี Friendship It Takes Two นะครับ ใช่ใช่จะได้กินผมร้องเพลงนะครับผม <laughs> เขินมากเลยเราไม่ค่อยได้ร้องเพลงกับไม่ค่อยฟังนะครับผมแต่ว่าจริงๆชอบร้องเพลงมากเลยนะครับแบบสนุกกับการร้องเพลงสนุกกับแบบ สนุกกับการฟังเพลงด้วย เวลาอาบน้ำอ่ะก็ต้องมีเพลงตลอดเลยแบบคือถ้าไม่มี ลำโพงอ่ะก็จะอาบน้ำไม่ได้ เพลงอะไรนะเอ้ยต้องรอติดตามนะครับ รอเลยรอเลย <laughs> ได้ครับผมก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ ผมคิดง่วงมากๆเลยนะครับผม ร้องเพลงแม่บี <laughs> ไม่ได้นะครับผมก็ น่าเป็นไปได้ยากนะครับผมถึงแม้ว่าอยากจะลองก็ตามนะครับผมเพลงของ Beyonce เนื่องจาก ด้วยความที่มันยากแล้วปุ๊บเออคือเสียงเราก็ไม่ได้ดีเท่าแบบ Beyonce อ่ะขนาดนั้นอ่ะเออแล้วก็แบบเรื่องลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงเนาะถ้าเป็น Beyonce ถ้า ถ้ามีโอกาสไหนที่แบบขอลิขสิทธิ์ได้แล้วแบบ มันตรงธีมงานหรือว่าตรงธีมรายการเนี่ยก็อยากลองเพลง Beyonce เหมือนกัน ขอบมาก จิมมี่โอมออมจิมมี่ oh definitely จิมมี่โอมนะครับ it's fixed or you can ship Ohm Jimmy for fun. <laughs> I don't mind <laughs> if you want to. คิดงานเมื่อไหร่จะมีงานอีกไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ ก็อยากมีเหมือนกันนะครับอยากเจอทุกคนมากวันนี้ได้ไปเจอทุกคนมาก็ ใจชื้นมากๆเลยเรียกว่าใจชื้นหรือเปล่าเรียกว่าหายคิดถึงไปเปราะหนึ่งแล้วกันนะครับผม ตาจะปิดแล้วจะเล่นเกมต่อไปบอกเล่นแน่นอนนะครับผมไม่เล่นก็ นอนไม่หลับหรอก <laughs> ติดเกมขนาดนี้ พักผ่อนเยอะนะครับเต้าโอมขอบคุณครับ ได้เลยเดี๋ยวก็วันนี้ก็จะนอนให้เต็มที่ไปเลยนะครับนอนช่ำๆ เต้าไปว่า เพราะว่าคนไปนอนมาทุกคน นั่นแหละแต่ว่าก็ มาไลฟ์ให้ทุกคนได้ ได้คุยด้วยนิดนึงนะครับผมก็มาเชิญชวนให้ทุกคนแบบไปเข้า broadcast channel นะครับเออใครที่มาผ่านมาเห็นก็อย่าลืมเข้า broadcast channel ด้วยนะครับผมอันนี้คือ key message ของการมาไลฟ์ครั้งนี้นะครับผม ไม่มีอะไรเยอะ เออ วันนี้ทำหลายอย่างมาเลยทั้ง <laughs> ออกงานเจอแฟนคลับเล่น Twitter ลง TikTok ลงรูปไลฟ์คือทำทุกอย่างที่แบบอมไม่ได้ทำใน ในแบบ regular basis อะ หลายคนก็อาจจะแปลกใจนิดนึงนะครับผม ฝนอาจจะตกใหญ่ แต่ถ้าจะตกใหญ่กว่านี้ก็คือพาจิมมี่มาไลฟ์ด้วยซึ่งอันนี้เป็นไปได้ยากมากๆเพราะจิมมี่นอนเร็วมาก วันอื่นน่าจะต้องมาเร็ววันนี้นะครับผมแต่ว่าวันนี้อม กว่าจะถึงบ้านก็ดึกแล้วจิมมี่หลับไปแล้วก็อืม แต่วันอื่นแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวอมเขาน่าจะไปนอนแล้วแหละเพราะง่วงมากๆมากๆก็จะจะขอบอกทุกคนว่าฝันดีนะครับ อืม ฝันดีนะครับทุกคนใคร มีทำงานก็ขอให้สู้ๆนะครับสู้กับการทำงานชีวิตทำงานก็ขอให้มันสนุกนะครับผมอืม แล้วก็เราฝันดีนะครับเราฝันดี ขอให้ได้พักผ่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปแล้ว นะครับผมในขณะที่ทุกคนหลับกันผมก็จะไปเล่นเกมนะครับ <laughs> ก็บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย ไว้เดี๋ยววันอื่นมาไลฟ์ อีกนะครับผมถ้าทุกคนต้องการนะครับ ก็ เข้า broadcast channel ด้วย เข้า broadcast นะครับ ยูเนี่ย เข้า broadcast ด้วย ไปแล้ว บ๊ายบาย